สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ ปิยะพล รถบ้านนะครับ วันนี้นำเสนอ ตัวนี้ครับ Toyota Vigo เป็นตัว J นะครับ Vigo ตัว J Cab นะครับ Smart Cab เป็นตัว J ปี 2553 นะครับ หรือปี 2010 นะครับ 2553 หรือปี 2010 นะครับ ภายในดีครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นตัว J แต่เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ มีเครื่องเสียงฟังด้วยนะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Smart Cab แคปเปิดได้ เดิมๆนะครับรถเดิมๆครับไม่มีชนหนักนะครับ มีเฉียวนิดๆหน่อยๆตามประสบการณ์คนใช้รถนะครับ เดิมๆครับ สีสันโดยรอบนะครับ สีสันนี่จะซีดนะครับ ซีดแล้วก็มีแลกเกอร์ลอกออกนะครับบางจุดนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนครับตามสภาพก่อนครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเดิมๆนะครับ ติดเครื่องให้ฟังเสียงด้วย นะครับ รถติดเรียบร้อยครับ ระบบไฟระบบ เครื่องยนต์เงียบนิ่งนะครับ ครับ ยางที่สี่เส้นนะครับยางเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยาง ที่สี่เส้นนะครับแต่สีจะมีร่อนนะครับแลกเกอร์ร่อนนะครับอย่างนี้นะครับ ตามอายุงานนะครับ สีประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานได้เลยปกตินะครับ คือตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ก่อนเก็บงานนะครับ ให้ดูกันก่อน ดูรอบคันก่อน ก่อนเก็บงานนะภาษีเต็มนะครับ68นะครับ เดือนธันวา68นะครับ คันนี้เป็นปี 2010 นะครับ สีสันก็ประมาณนี้ครับ เครื่องติดอยู่นะครับเรียบครับเป็นตัว Smart Cab นะครับ เปิดปิด ขึ้นลงง่ายนะครับ cab เปิดปิดขึ้นลงง่ายนะครับ มีเครื่องเสียง มี sub เครื่องเสียงฟังด้วยนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับนิ่มๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีจมูกนะครับ จะไม่มีอินเตอร์นะครับ เป็นตัว J ปี 2010 จะไม่มี จมูกนะครับ ตัวนี้ เปิดเอาเครื่องดูก่อนนะครับ ไม่มีจมูกนะครับหลังคาเดิมนะครับ ไม่มีพลิกไม่มีคว่ำไม่มีหงายไม่มีตะแคงนะครับ ตอนนี้ความบ่มีหงายบอกเรียนแล้วว่า ครับ ไปดูคานหน้าเดิมนะครับเลขคานหน้าเลยเสือครบนะครับ เลขหน้าเดิมนะครับ หน้าเดิมเลยครบนะครับ รถ เจ้าของรักษาดีนะครับ LR ยังเหลือนะครับ หน้าเดิมนะครับ LR ยังเหลือนะครับเดิม เครื่องนิ่มนะครับเครื่องนิ่ม ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับ ตัวนี้ไม่มีอินเตอร์นะครับ ตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์นะครับ ตัวนี้อีโก้ตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์นะครับตัว J นะครับ ตัว J จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เสียงเครื่องลงเสียงเครื่องนิ่งๆครับนิ่มๆนะครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ 0986458138 0986458138 รถจอดบ้านเรานาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ราคาก่อนเก็บงานนะครับ 125,000 บาท เหลือแต่เก็บสีอย่างเดียวครับ เหลือเก็บสีอย่างเดียวครับ มีสีรอบคันอาบน้ำก็สวยแล้วครับ 125,000 บาทนะครับ บ้านเรานาดีครับรถจอดติดอบตบ้านว่านะครับอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ติดถนนสีเลนนะครับ สอบถามก็ได้วิดีโอคอลมาดูรถได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ